ครับลำดับต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำปากกา นะครับ ที่มันเป็นปากกาที่ไม่ธรรมดา ก็คือเป็นปากกาที่ สามารถที่จะมี หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในด้ามเดียวกันนะครับ ทั้งหมดมีอยู่4สี นะครับ แล้วก็อีกด้ามนี้ก็จะเป็นปากกาโลหะนะครับ การใช้งานมันก็จะเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานแล้วก็การเปลี่ยนไส้หนึ่งนะครับ การใช้งานเนี่ยนะครับปากกาเนี่ยครับ ด้ามนี้นะครับสีเนี่ยนะครับสีอันนี้นะครับ ก็คืออันนี้เนี่ยคลิปก็จะเป็นโลหะนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลหะ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกครับ นี่ก็เป็นยางทุกอย่าง วิธีการใช้งานเนี่ยนะครับ ก็คือมันสามารถที่จะมีปากกาน้ำเงินเนี่ยบลูเราเพียงแต่วางอันนี้นะครับ เข้าหาตัวเนี่ยวางนอนอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเนี่ยกำลังมองอยู่ก็คือระวัง45 องศาแล้วกดเนี่ยบลูเห็นไหมฮะบลูนะครับระวางเข้าหาตัวแล้วกด แพะนะครับ พอ blue ปุ๊บออกมาก็กลายเป็นสี blue เลยสีน้ำเงินนะฮะสีน้ำเงินแล้วเราต้องการเปลี่ยนสีนะครับหนึ่งด้านจะมีทั้งหมด4อย่าง blue เลยใช่ไหมเรากดตรงนี้ครับ ปะ red เห็นไหมฮะ red red นะครับ ผมกด red ปั๊บออกมาเป็นสีแดง ครับผมก็กด ปะต่อไปนะครับ เป็น black นะฮะเป็นสีดำ นะครับ black ก็กดเข้าหาตัวเนี่ยวาง45 องศา 90 องศาระวางมาก็เป็น black ออกมาออนโทษนะครับก็เป็น black นะครับ black แป๊บนึงครับ พอเรากด black ก็กลายเป็น black ครับพอเรากดเป็น ดินสอกดมันก็จะออกมาเป็นดินสอกดเอา black ออกมาอย่างนะ black ออกมาแล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับ black black มานะครับ black ครับ black นะครับพอเราพักหนึ่งเรากดโทษนะดินสอกด นี่คือดินสอกด นะครับ ก็ออกมานะครับดินสอกดมีดินสอกดด้วยออกมาเป็นดินสอกดนะครับ ก็คือเรามันสามารถที่จะเป็นดินสอกดได้นะครับ แล้วก็ เนี่ยเป็นดินสอกดได้นะครับ อันนี้เราก็มาพูดถึง นะครับ วิธีการเปลี่ยนไส้นะครับ ผมดูให้ดูวิธีการเปลี่ยนไส้วิธีการเปลี่ยนไส้คือเราหมุนลงมานะฮะ หมุน ครับ หมุนเนี่ยข้างในนะครับจะมีหัวปากกาอะไรหัวเพียงแต่ดึงไส้ที่ไม่ต้องการทิ้งเนี่ย ดึงมาเลยผมว่าไส้สีแดงหมึกหมด ผมก็มีให้เปลี่ยนก็ดึงไส้มานะครับเห็นไหมครับ ไส้เปลี่ยน ปะนี่นะฮะเนี่ยไส้ก็หลุดออกมาเดี๋ยวเปลี่ยนผมมีขายนี่ต่างหากครับสมมติว่าดินสอนะครับดินสอทั้งหมดก็เหมือนกันนะครับ เราดึงเนื่องมาแล้วก็ใส่ไส้เข้าไป แล้วก็เสียบกลับเข้าไปนะครับหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่เขาเรียกว่าปากกา multi pen ครับเดี๋ยวผมจะใส่ขึ้น ตรงนี้เราก็มาดูอีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นพวกนี้เนี่ยมันเหมาะกับการให้เป็นของขวัญนะครับเหมาะกับการซื้อใช้เองเหมาะกับการ ไปโรงเรียนนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะได้หลายสีในด้ามเดียวกัน นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วมีอยู่4สีนะครับรุ่นนี้อีกรุ่นนึงเป็นโลหะที่เป็นโลหะทั้งด้ามเลย นะครับเหมือนกันนะครับวิธีการใช้งานกดเข้าหาตัวสีดำปั๊บนะกดปุ๊บออกมาเป็นสีดำนะครับ นะฮะ เจ้าสีแล้วกดไปเนี่ยไส้ก็มีปากกาน้ำเงินก็มีเนี่ยมึงน้ำเงินกดน้ำเงินหาตัวน้ำเงิน นะฮะน้ำเงินเลย นะฮะ วิธีการเปลี่ยนก็เหมือนกันหมุนออกมานะอันนี้เป็นโลหะทั้งด้ามเลยจะแพงกว่าหน่อยนึง นะครับใช้งานง่ายนะครับใช้งานดีนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับ